มีผลงานการแสดงด้วยนอกจากการเป็นนางงาม
ใช่ค่ะ
และผลงานการแสดงของเราก็รู้สึกเลิฟซีนค่อนข้างเยอะเลย ยากไหม
แค่ซีนเดียวเอง
ยากไหม
ยาก
ยากยังไง
มันเกรงกีเดสกะอะ
เก่งกิเดสกะ โอ้นี่เป็นนางงามญี่ปุ่นทีเดียว นะมันเกรง
มันเป็นครั้งแรกที่หนูต้องจูบกับผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริงหรือซีรีส์นี่คือครั้งแรก แล้วมันเลยแบบ
แล้วเป็นไง ทำใจอยู่นานไหม
มันทำตัวไม่ถูกอะมันแบบแล้วก็แบบเฮ้ยต้องทำอ่ะแล้วทำเลยอย่างเงี้ย
เทคเดียว
มันเป็นคัดอะค่ะ รับหลายมุมมันก็ทำหลายรอบ
อ๋อ
แต่ว่ามุมหนึ่งก็ครั้งเดียว
ครั้งเดียวผ่าน ยากไหมฮะทางนั้น
ไม่ยากเลยค่ะ
อะไรนะโอเอบอกไม่ยาก เกรซอะยากไหม
ปากเปื่อยค่ะ
ฮะอะไรนะ
ปาก
ปากเปื่อย จริงเหรอ มันยากไหมกัน
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากไม่ยากเพราะอะไร
อืม <laughs> ยาก
เอ๊ะทำไมโดนนะ
ให้คนตอบอธิบายดีกว่าค่ะ
เหมือนเขาแบบคุยกันอยู่สองคนเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ